การแข่งขันกีฬาซีเกมผ่านมาแล้วช่วงหนึ่ง หลังจากมีพิธีเปิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม เจ้าภาพกัมพูชายังโดดเด่นเหนือทุกชาติ กับการคว้าเหรียญรางวัลเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ อัปเดตล่าสุดในวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา กัมพูชามีทั้งหมด 41 เหรียญ โดยเป็นเจ้าเหรียญทองมากที่สุดถึง 19 เหรียญ และอีก 11 เงิน 11 ทองแดง ตามมาด้วยอินโดนีเซีย 8 เหรียญทอง ไทยอันดับ 3 มี 7 เหรียญทอง เรียกได้ว่าเจ้าภาพเกินหน้าเกินตาชาติอื่นจริงๆ เพราะถ้าเทียบซีเกมครั้งก่อนในเวียดนาม แข่งขันตั้งแต่ต้นจนจบ กัมพูชาทำได้เพียง 9 เหรียญทองเท่านั้น แต่เพียงไม่กี่วันที่เขมรเป็นเจ้าภาพก็ปาไป 19 ทองแล้ว และมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันเกิดอะไรขึ้นคงไม่ต้องอธิบายนะครับ สำหรับเหรียญทองที่ไทยทำได้เพิ่มเติมนั้น นอกจากจะต้องเหนื่อยจากการแข่งขันแล้ว ยังต้องมาสู้กับกรรมการจากทางเจ้าภาพอีก เพราะการแข่งขันยูยิตสูประเภทชาย ไทยต้องลงแข่งขันนัดสุดท้าย เจอเจ้าภาพกัมพูชา ผลการแข่งขันไทยแพ้ไป 0.5 คะแนน ทีมไทยได้เหรียญเงิน เขมรคว้าทองไปได้ แต่หลังจบเกมทีมไทยคำนวณคะแนนใหม่ ผลออกมาเท่ากัน เราจึงเข้าไปขอคำอธิบายจากทีมผู้ตัดสิน พอกรรมการทำการนับคะแนนใหม่ ปรากฏว่าเจ้าภาพคิดคะแนนผิด ก่อนจะตัดสินให้ไทยกับเขมรรับเหรียญทองร่วมกัน สำหรับเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงอย่างมาก เพราะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ จนนำไปสู่การสูญเสียโอกาส นักกีฬาที่ต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก และเตรียมความพร้อมมาอย่างดี แสดงให้เห็นถึงความไม่น่าเชื่อถือของเจ้าภาพ ไม่มีมาตรฐานในการจัดงานระดับนานาชาติ คนไทยบอกว่านี่เป็นซีเกมที่อัปยศที่สุด แค่วันแรกๆยังขนาดนี้ คอยดูเลยจบงานรับเหรียญบานแน่ๆ อีกคนบอกมีการคิดคะแนนให้นักกีฬาผิดด้วย นี่กีฬาระดับนานาชาตินะ ไม่ใช่กีฬาสีแถวบ้าน ถ้าไทยไม่ประท้วงก็เสร็จมันอีก จาก 9 เหรียญทองของซีเกมครั้งที่แล้ว มาสู่อันดับหนึ่งในตอนนี้ แสดงว่าที่ผ่านมากัมพูชาโดนประเทศอื่นโกงมาตลอด 60 ปีของซีเกมแน่เลย ครองเหรียญทองร่วมมันมีด้วยหรอ ไทยต้องท้วงถึงจะได้เหรียญทอง คำนวณผิดบ่อยไปไหมเขมร เนี่ยแหละเขาว่าการศึกษามันถึงสำคัญ นอกจากนี้ยังมีเขมรเข้ามาคอมเมนต์ในเพจไทยอีกด้วย ไทยว่าไง ประเทศของฉันได้เกิน 10 เหรียญทองแล้วนะ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ประเทศไทยต้องเจอของจริงสั่งสอน คนไทยชอบพูดว่า คนเขมรลอกเลียนแบบ แต่จริงๆ แล้วไทยอิจฉาเขมร มาต่อกันที่การอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทย ระหว่างทีมหญิงของไทยเจอสปป.ลาว หลังเริ่มเกมไปเพียง 10 นาที ไทยได้ประตูขึ้นนำ 1-0 อย่างรวดเร็ว ผู้เล่นลาวเหลือ 10 คน ทำให้ไทยได้จุดโทษไปถึง 2 ครั้ง จบเกมไทยถล่มลาวยับถึง 6-0 เก็บชัยชนะ 2 นัดติด เป็นจ่าฝูงกลุ่ม B จาก 6 คะแนน ต่อไปจะทำการแข่งขันในนัดที่ 3 พบเจ้าภาพกัมพูชา ที่เพิ่งเอาชนะสิงคโปร์ไป 1-0 ของวันเดียวกัน โดยไทยกับเจ้าภาพจะแข่งขันในวันที่ 9 พฤษภาคมเวลา 1 ทุ่มตรง ส่วนฟุตบอลชายทีมชาติไทยทำการฟาดฟันในเกมที่ 2 พบมาเลเซีย ซึ่งไทยสามารถเอาชนะไปได้ 2-0 เป็นประตูที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังทั้งหมด ไทยเก็บแต้มเพิ่มเป็น 6 คะแนน นำจ่าฝูงของกลุ่ม B เช่นเดิม นัดถัดไปพบกับทีมชาติลาว ในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ เวลา 4 โมงเย็น ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ